บางคนเข้าใจว่า พุทธศาสนา สอนให้คนหนีโลก ที่จริงพุทธศาสนา ไม่ได้สอนให้คนหนีโลก แต่ให้อยู่ในโลก ด้วยสติปัญญา จิตใจไม่มีความทุกข์ ในการดำเนินชีวิตทำหน้าที่การงาน นี่คือความหมายของคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ถ้าหากว่าหนีโลกก็คือสุดโต่ง ไปในฝ่ายตึง ที่เรียกว่าจิตตนิยม พวกฤาษี พวกนักพรต หนีสังคมเข้าป่า นี่คือสุดโต่งนั่นเอง ที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค นั่นคือพวกหนีโลก แต่พุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนให้ดำเนินชีวิต อยู่ในมัชฌิมาปฏิปทา พุทธศาสนาเรียกว่าธรรมนิยม ก็คือนิยมความถูกต้อง ทางร่างกายทางวัตถุ ก็ถูกต้อง ทางจิตใจ ก็ถูกต้องไปด้วยกัน นี่คือความหมายของพุทธศาสนา ฉะนั้นพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนหนีโลก แต่ให้ใช้ชีวิตอยู่ในโลก ชนิดที่ไม่มีความทุกข์ ทำหน้าที่ไปด้วยสติปัญญา พัฒนาสร้างสรรค์ ทั้งทางร่างกายทางวัตถุและก็ทางจิตใจไปด้วยกัน